โอเคนะโอเคโอ้โหเริ่มใหม่เลยดีกว่ามาอันนี้นะครับต้องบอกคุณผู้ชมว่าเราจะมาพูดถึงตัวหูฟังที่มันเป็นแบบสายสปอร์ตนะครับที่วางอยู่ตรงนี้นี่แหละนะครับหลายคนคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีนี่พี่เอ๋ยังบอกเลยว่า เป็นตัวที่พี่เอ๋รออยู่นั่นเองนะฮะตัวนี้เนี่ยมันคือหูฟังที่เป็นเทคโนโลยีแบบ Bone Conduct นั่นเองนะครับก็คือใช้แบบวิธีการสั่นสะเทือนเข้าไปนะครับแต่ว่ารอบนี้นะครับทางแบรนด์เนี่ยอย่างที่เราคุ้นเคยกันว่ามันเป็นแบรนด์ Aftershock ใช่ไหมตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อแล้วนะให้เหลือคำว่า Shokz เฉยๆนะครับจะได้เรียกกันง่ายๆนั่นเองนะครับหลายๆคนเนี่ยเคยผ่านการใช้งานมาบ้างอยู่แล้วนะครับน่าจะติดอกติดใจกันนะครับซึ่งในรอบนี้เนี่ย ทาง Shokz นะครับเขาก็ออกเป็นตัวรุ่นใหม่นะครับที่ใช้ชื่อว่า Openrun Pro นะครับผมตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ฟังแล้วเนี่ยเฮ้ยน่าสนใจมากนะครับมีในการอัปเกรดทั้งสเปคนะครับทั้งในเรื่องของคุณภาพเสียงมาเนี่ยโหแจ๋วเลยนะครับเรียกได้ว่า คือซื้อไปใช้งานแล้วเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนนะครับถูกใจเลยนะฮะสำหรับใครที่ไม่ถนัดใส่ in-ear นะครับเพราะว่าอย่างที่ได้แจ้งไปเมื่อกี้นะครับว่าผมเคยเจอลูกค้าหลายท่านนะครับที่ไม่ถนัดใช้งานหูฟังประเภท in-ear นะครับบางทีเวลาไปวิ่งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ยินเสียงรอบข้างนะครับหรือบางทีแบบมันมีเสียงแบบเสียงหายใจตัวเองเสียงหัวใจเต้นเสียงแบบตอนวิ่งจังหวะลงน้ำหนักเท้าเนี่ยเสียงมันสะท้อนกลับเข้ามาเป็นเสียงก้องๆอยู่ในหูนะครับ บางท่านก็เลยเลือกใช้เป็นตัว ของ Shokz นะครับหรือ After Shock ที่เราคุ้นเคยกันนั่นแหละนะฮะ ทดแทนหูฟังที่เป็น in-ear นะครับมันทำให้เราได้ยินเสียงบรรยากาศรอบข้างทั้งหมดนะครับเวลา ไปที่สาธารณะต่างๆนะครับก็ไม่รู้สึก รำคาญนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะวางอยู่แถวๆใกล้ๆใบหูเราแถวๆนี้นะฮะแถวๆนี้ มันก็จะทำให้เราได้ยินเสียงได้ครบถ้วนมากๆนะครับบรรยากาศรอบข้างรวมถึงเสียงคนที่เรียกเราด้วยนะครับหรือว่าเสียงรถมอเตอร์ไซค์จักรยานกดกิ่งมาเงี้ยเราก็ได้ยินชัดเจนนะครับก็มีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับ ในหลายๆรุ่นนะครับที่ทาง Shokz เขาเคยทำออกมาเนี่ยฮะก็ต้องบอกว่าเขาพัฒนาต่อยอดมาเรื่อยๆนะครับจนปัจจุบันตอนนี้เนี่ยในเรื่องของสเปคอย่างที่ได้แจ้งไปว่าอัพขึ้นมาเยอะทีเดียวนะฮะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในเรื่องของสเปคเนี่ยเขาอัพอะไรขึ้นมาบ้างนะครับผม อย่างแรกนะครับในเรื่องของตัวสเปคนะฮะต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยก็จะมาเป็นบลูทูธ 5.1 นะครับแล้วก็ codec จำเป็น SBC อยู่นะครับในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานขึ้นนะครับทางแบรนด์ Shokz เนี่ยเขาก็เคลมไว้ว่าใช้งานสูงสุดนะครับได้อยู่ที่ 10 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเยอะกว่าในรุ่นก่อนๆนะครับแล้วก็เขามีดอกจันไว้เหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่า 10 ชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับคุณจำเป็นจะต้องเปิดระดับเสียงนะครับที่ปกติก็คืออาจจะอยู่สัก 50-60% โดยประมาณนะฮะแต่ถ้าคุณเปิด volume จนเต็มสุดนะครับทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่ามันอาจจะเล่นต่อเนื่องได้อยู่ราวๆ 4-5 ชั่วโมงนะครับ นอกจากนี้นะครับในเรื่องของตัวการชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็ตัวนี้ยังใช้เป็น magnetic อยู่นะครับ magnetic charge ของเขาโดยเฉพาะนะครับแล้วก็ มีระบบชาร์จเร็วนะครับซึ่งเร็วกว่าเดิมด้วยนะครับในรุ่นก่อนๆเนี่ยนะครับอย่างตัวที่เป็นAeropex ใช่ไหม Aeropex เนี่ยตอนนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะ Aeropex ยังมีขายอยู่นะครับแต่เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Open Run เฉยๆนะครับส่วนตัวนี้จะเป็น Open Run Pro นะครับคือเมื่อเทียบกันแล้วเนี่ยนะครับสำหรับตัวAeropex ใครที่ใช้อยู่นะครับตัวนั้นเนี่ยจะใช้เวลาชาร์จประมาณ10นาทีนะครับแล้วก็เล่นต่อเนื่องได้อีกชั่วโมงครึ่งนะครับแต่ว่าในรุ่น Open Run Pro เนี่ย ใช้เวลาเพียงแค่5นาทีนะครับแล้วก็เล่นต่อเนื่องได้อีกชั่วโมงครึ่งเหมือนกันนะฮะถือว่าชาร์จเร็วกว่าเดิมอีกนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว driver นะครับที่เขาใช้เนี่ยก็มาถึง generation ที่ 9 แล้วนะครับเรียกได้ว่าเป็น generation ใหม่ที่ ปรับปรุงนะครับในเรื่องของคุณภาพเสียงเนี่ยให้มีรายละเอียดที่จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับมีความคมชัดขึ้นนะครับไม่อู้อี้เท่าไหร่นะครับตัวนี้ถือว่ามีเสียงที่เปิดชัดเจนมากกว่าเดิมแล้วก็ที่สำคัญนะฮะตัวนี้เนี่ย เพิ่มในส่วนของตัว Driver Bass นะครับที่เอามาช่วยเสริมนะฮะให้กับตัว Open Run Pro ตัวนี้นะครับมีเบสที่มีมวลใหญ่ขึ้นนะครับ Impact แน่นขึ้นนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราฟังเพลงที่เป็นแบบแนวป๊อปแนวฮิปฮอปนะครับได้สนุกมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับโอ้โหนี่เข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์เขาล่าสุดเลยนะฮะเขาบอกว่ามีตัวที่เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ชื่อว่า Shokz App นะครับตัวนี้เนี่ย มีตัว EQ ให้เราปรับเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับแต่ว่าเป็น preset ของเขา2แบบนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันอีกทีว่าเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับในรอบนี้ก็เป็นไมค์แบบตัดเสียงรบกวนนะครับมีมาให้ถึง2ตัวด้วยกันนะครับเรียกได้ว่าสามารถสนทนาได้ชัดเจนทีเดียวนะครับ noise background ข้างหลังเนี่ยคือเล็ดลอดเข้าไปน้อยมากนะครับปลายสายได้ยินเหมือนกันแต่ว่าได้ยินน้อยนะฮะถ้าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่เสียงดังมากๆเนี่ยเรียกได้ว่าเสียงพูดเราเนี่ยชัดมากๆเลยนะฮะตัวนี้หลังจากที่ ทำการทดสอบมานะครับเรียกได้ว่าโอ้โหคุยรู้เรื่องนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวนะ พี่บอกว่า ส่งที่อยู่ไปแล้ว Messenger อ๋อออกใบกำกับภาษีช็อปดีมีคืนด้วยนะครับ <laughs> ได้เลยครับพี่ขอบคุณฮะเดี๋ยวจัดการให้ครับ แล้วก็ ในส่วนของตัว แพ็กเกจอ่ะมาดูแพ็กเกจกันหน่อยดีกว่านะตัวนี้ มีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกล้องมุมบนแล้วกันนะ โอ้โหพี่เอ๋บอกลงแอปรอแล้วโอ้โหไวเลยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะมา นี่คือตัวแพ็กเกจของตัว Shokz นะครับ Openrun Pro นะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจที่ คล้ายๆเดิมนะครับ อาจจะมีความแตกต่างในเรื่องของชื่อแบรนด์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ถูกแกะออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะ ผมได้ทำการทดสอบไปแล้ว ถือว่าแจ๋วเลยนะฮะมาดูด้านหลังกันสักนิดนึงนะฮะ รุ่นนี้เนี่ยจะยังมีสีเดียวก่อนนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยอย่างที่ ได้แจ้งไปนะครับว่าเขาออกแบบมาได้ดีขึ้นนะครับ ในเรื่องของสเปคต่างๆนะครับ ก็ เนี่ยตัวแบตเตอรี่นะครับ 10 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุยโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วนะครับลืมพูดถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็ยังใส่ออกกำลังกายได้เช่นเดิมนะครับ เป็นมาตรฐาน IP55 นะครับ กันละอองน้ำนะครับ แล้วก็ละอองฝุ่น เดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ชึบ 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 เปิดมาแล้วเจอกับตัวกระเป๋าเก็บนะครับ โอ้ สวยงามน่ารักทีเดียวนะครับ เป็นกระเป๋าที่น้ำหนักเบานะครับ ช่วยโปรเทคได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เวลาเดินถือไปไหนมาไหนก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ข้างในจะมีเป็น คู่มือนะครับ มีคู่มือบอกด้วย แล้วก็แนะนำตัวแอปพลิเคชันนะครับ ของตัว Shokz App นั่นเองนะครับ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ คู่มือก็อย่าลืมอ่านกันนะครับ พี่เอบอกว่ามี Turbo Bass แบบนี้ J Metal กระจาย คือฟังสนุกขึ้นเลยครับพี่ คือพวกแนวเพลงแบบที่มีจังหวะเบสดีๆ อะไรเงี้ย โอ้โห ตอบโจทย์เลย เพราะว่าในรุ่นก่อนๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเสียงตอนที่ฟังเนี่ยมันจะขาดเรื่องของเบสเนาะ มันขาด Impact ขาดแรงปะทะนะครับ เวลาฟังแล้วมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่มันเท่าไหร่นะครับ คือมันก็ฟังอย่างอื่นได้ดีนั่นแหละ แต่ว่าเรื่องของเบสเนี่ยมันจะถือว่าน้อยไปนิดนึงนะฮะ แต่รอบนี้เนี่ยโอ้โหจัดเต็มแน่นอนนะครับ คือฟังอยู่เนี่ยแบบสะเทือนเลย อย่างนี้เลยนะฮะ มาแกะดูข้างในกันครับ ชึบ อ๋อนี่เขาก็จะวางอยู่ในกระเป๋านี้เลยนะ มีเป็นบล็อกมาให้เลยนะครับ คือรับรองได้ว่าใส่พกพาไปเนี่ยทำร่วงทำหล่นอะไรคือมันก็จะไม่กระเด็นกระดอนอยู่ในเคสนะครับ มันก็จะอยู่ในบล็อกของเขานี่แหละนะฮะมาดู accessory ก่อนนะครับ accessory ข้างในนี้จะเป็น สายชาร์จนะ นี่นะครับก็จะเป็นสายชาร์จแบบ magnetic เหมือนเดิมนะครับผม ชึบ โอเค แล้วก็มาดูที่ตัวหูฟังกันฮะ นี่หยิบขึ้นมา รูปร่างหน้าตานะครับ ก็ต้องบอกว่าในบริเวณที่เป็นตัว วัสดุที่เขาใช้ทำตรงก้านอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นไทเทเนียมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีความแข็งแรงนะครับ ยืดหยุ่นดีเช่นเดิมเลยนะฮะ ตรงด้านข้างนี้ก็จะมีเป็นเขียนว่าโลโก้ของแบรนด์นะแบรนด์ Shokz นะครับ <laughs> พี่นิกบอกว่าหูฟังสั่นกระดูกนะฮะโหมันสั่นจริงครับพี่ คือปกติผมฟังไอตัวพวกAeropex มาหรือว่าตัวก่อนหน้านี้มาเนี่ยคือมันก็จะแบบดึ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 บอยู่ตรงข้างๆหัวบางทีจั๊กจี้เหมือนกันนะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยผมว่าโอ้โห มันอ่ะมันกระแทกแบบปึกปักปึกปักเลยฟังสนุกเลยนะครับเบสมาแบบดุดันอ่ะนะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ ก็สังเกตว่าตรงบริเวณด้านขวานะครับ ก็จะเป็นพวก magnetic port สำหรับชาร์จแบตเตอรี่อยู่เช่นเดิมนะครับ แล้วก็มีเป็นตัวปุ่มนะครับสำหรับเพิ่มลดเสียงนะครับ ซึ่งตัวปุ่มบวกเพิ่มลดเสียงเพิ่มเสียงตรงนี้เนี่ยนะฮะก็ใช้เป็นปุ่ม power นะครับ แล้วก็เป็นการ pairing ได้ด้วยนะครับ คือกดเปิดค้างเอาไว้นะครับ ด้านข้างตรงนี้เนี่ย ไฟมันก็จะกระพริบเป็นสีน้ำเงินแดงนะเวลา pairing นะครับ แต่อันนี้เนี่ยคือผมเชื่อมต่อไว้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงบริเวณข้างซ้ายนะครับเขาก็จะมีเป็นปุ่มอีกปุ่มหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะเอาไว้เป็น play pause นะครับ รับสายโทรศัพท์นะครับหรือว่าเป็นข้ามย้อนเพลงก็ได้นะครับ กด 2 ครั้งก็จะข้ามเพลงนะครับ กด 3 ครั้งเนี่ยก็จะเป็นการกลับไปจุดเริ่มต้นนะครับ หรือว่าเป็นเพลงก่อนหน้านั่นเองครับ นี่สังเกตดูตรงนี้เลย เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ยนะครับ ตรงที่มันแตกต่างจากรุ่นเดิมเนี่ยปกติตรง bone conduct มันจะอยู่แถวๆนี้เนาะ นี่ นะฮะแถวๆนี้ ส่วนตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวลำโพงตรงนี้นะครับ คือตัว sub bass นะครับ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเบสเนี่ยมันมีปริมาณที่ใหญ่ขึ้นนะครับ มาเป็นลูกๆเลยนะฮะ นี่นะครับผมฟังแล้วรู้สึกว่ามีพลังนะฮะดุดันมาก ส่วนตัวไมโครโฟนนะครับ ก็จะอยู่ที่ด้านขวานะครับ2ตัวนะครับ อยู่ด้านนอกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ที่ตรงด้านล่างตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ จะได้รับเสียงเราได้ครบๆ พี่เอบอกว่าคนที่ใช้ Aeropex ประจำฟังออกแน่นอนว่าเปลี่ยนนะพี่เอก็ใช้อยู่นะครับ คือฟังออกเลยครับพี่ตัวนี้นี่คือใครที่เคยรู้สึกว่าตัว Aeropex หรือรุ่นอื่นๆ ที่เขาเคยออกมาก่อนหน้านี้นะฮะถ้าได้ฟังแล้วรู้สึกว่ามันขาดเบสใช่ไหมตัวเนี้ยฟังปุ๊บโอ้โห รู้สึกเลยว่าจะขาดใจ <laughs> นอกจากไม่ขาดเบสแล้วขาดใจโอ้โหคือแบบมาเบสดุเลยนะครับ ตัวนี้ฟังมันอะเอาจริงๆนะคือถือว่า ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ ที่เขาจะเพิ่มเบสเข้ามาให้เยอะหน่อยนะครับ เพราะว่าบางทีเรา ต้องอย่าลืมนะว่าเราออกไป เขาเรียกไงนะ เราไปออกกำลังกายนะครับ บริเวณ สถานที่ที่มันมีเสียงรอบข้างดังๆเนี่ยไปวิ่งไปเดินสวนสาธารณะไปปั่นจักรยานนะครับ ไปเข้ายิมหรืออะไรเงี้ย เสียงรอบข้างมันจะสอดแทรกเข้ามานะครับทำให้เสียงเบสเนี่ยมันยิ่ง drop ลงไปนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยพอเขาใส่มาให้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหกระหึ่มนะครับ ได้ยินไม่ขาดเบสแน่นอนนะครับ ระวังขาดใจอย่างเดียวพอ <laughs> ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องการสวมใส่เนี่ยเผื่อบางท่านอาจจะไม่คุ้นเคยนะมันก็สวมเข้ามาแบบนี้เลยนะ เนี่ย ด้านไหนดีวะด้านนี้ เนี่ยมันก็จะอยู่แถวแถวบริเวณหูเราแค่นี้เองนะฮะ แค่นี้ ซึ่งมันก็จะอาจจะมีเต้นตุ๊บตุ๊บดุ๊บดุ๊บตรงนี้นิดนึงนะฮะมันอาจจะทำให้รู้สึกจั๊กจี้บ้างสำหรับบางคนนะแต่พอ เสียงเหินอะไรเนี่ย แต่พอใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับก็จะเกิดความเคยชิน พอเคยชินปุ๊บเนี่ยนะครับก็ไม่มีปัญหาละใส่สบายแล้วทีนี้โล่งนะครับแน่นอนว่าด้วยความที่มันอยู่บนหัวเราอย่างเงี้ยตรงก้านข้างหลังเนี่ยมันก็ไม่ได้เกะกะนะครับแล้วก็ไม่ได้ถ่วงน้ำหนักด้วยนะครับทำให้เราใส่ได้สบายนะครับแล้วก็ไม่ตึงบริเวณขอบหูนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าทาง Shokz เนี่ยเขาดีไซน์มาแบบยอดเยี่ยมเลยนะฮะ นอกจากจะใช้ออกกำลังกายแล้วนะครับบางท่านอาจจะใช้ในเรื่องของการ นั่งทำงานในออฟฟิศนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะออฟฟิศ จะไม่ให้ใช้พวกหูฟังครอบหรือว่าอะไรอย่างนี้นะเพราะเผื่อต้องเรียกต้องประสานงานกันอะไรอย่างนี้นะตัวเนี้ยใช้ได้นะครับเพราะว่า1เลยนะครับมันได้ยินเสียงทุกคนรอบข้างแน่นอนนะครับ2นะครับก็คือในเรื่องของตัวเสียงเนี่ยนะครับเขามาพร้อมกับตัวเทคโนโลยีนะครับที่มันเป็นLeak Slayer นะครับซึ่งมันจะช่วย ลดการกระจายตัวของเสียงนะครับทำให้เสียงที่เราฟังเนี่ยนะครับมันไม่ลอดออกไปกวนคนอื่นนะครับเหมือนกับพวกหูฟังที่เป็นแบบหูฟังแบบ open หรือพวกหูฟัง earbud นะฮะตัวนี้เนี่ยเสียงจะลอดออกมาค่อนข้างน้อยนะครับ แต่ถ้าเทียบกับในรุ่น Aeropex เนี่ยตัวนี้ถือว่าลอดออกมาเยอะกว่านะเพราะว่าเขามีตัว sub bass ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับมันอาจจะ ใน volume ที่เท่ากันน่ะตัว Open Run Pro เนี่ยเสียงจะลอดออกมามากกว่าตัว Aeropex เล็กน้อยนะครับผม แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับก็คือว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับกับอุปกรณ์2อุปกรณ์พร้อมกันได้นะครับจริงๆมันได้ทุกรุ่นนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเวลาที่เราใช้งานกับ ที่ออฟฟิศที่ทำงานอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างสะดวกนะครับเพราะว่า เชื่อมต่อกับคอมไว้นะครับเวลามอนิเตอร์งานหรืออะไรเงี้ยมีคนโทรศัพท์เข้ามาใช่ไหมเราก็สามารถกดรับโทรศัพท์ได้เลยนะครับไม่ต้องคอยสลับ device ไปสลับมาอะไรอย่างงี้นะฮะตัวนี้ก็ถือว่าช่วยอำนวยความสะดวกได้ดีนะครับรวมถึงตัวไมโครโฟนอย่างที่บอกไปนะครับคือคุยชัดเจนนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับว่ารอบข้างออฟฟิศเราเนี่ยจะเสียงดังมากน้อยขนาดไหนนะครับคือปลายสายเนี่ยสามารถได้ยินเสียงพูดเราชัดแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวการ compare นะเผื่อใครอยากดูนะผมเข้าไปดูที่หน้าเว็บไซต์เขาเนี่ยเขามีให้ compare อยู่นะครับเดี๋ยวลองมาดูกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะฮะ นี่ ก็จะมีตัว Open Run Pro นะครับ ตัวรุ่นใหม่ที่เราพูดถึงกันตอนนี้นะฮะ แล้วก็เป็นตัว Open Run นะครับ หรือตัว Aeropex นั่นแหละนะครับ ที่เขาเปลี่ยนชื่อมานะครับ แล้วก็เป็น Open Move นะครับ ก็เปรียบเทียบกัน 3 รุ่นนี้แล้วกันเนาะ เลื่อนลงมาดูนะครับ ก็เทคโนโลยีนะครับ ตัว Bone Conduction นะครับ ก็จะเป็นGen 9 นะครับ นอกนั้นก็จะเป็น Gen 8 Gen 7 ลงไปตามลำดับนะฮะ ส่วนตัว น้ำหนักนะครับ ตัว Open Run Pro เนี่ยจะหนักกว่าตัว Open Run ปกติหรือ Aeropex เนี่ยอยู่ราวๆ3กรัมนะครับ คืออาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับ แล้วก็เท่ากับตัว Open Move นะฮะ แล้วก็เป็น Bluetooth 5.1 เหมือนกันนะครับ IP55 นะครับ เท่ากับ Open Move ส่วนตัวที่เป็น Open Run เนี่ยเขาจะ IP67 นะครับนี่ แล้วก็ ตัว ที่แตกต่างกันอีกก็คือตัวชาร์จนะครับ ถ้าเทียบกับตัว Open Move ที่เป็น USB-C เนี่ย อันนี้คือแล้วแต่คนสะดวกจริงๆนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะชอบด้วยความที่เป็น ตัว USB-C นะครับ มันก็ไม่ต้อง พกสายชาร์จอะไรมากมายหลายอันนะครับ ตัวนี้ก็มาเป็น magnetic นะครับ เหมือนกับ Open Run เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องพกสายของตัวนี้ไปอีกอันนึงนะ เผื่อใครที่ต้องเดินทางกลัวตัวแบตเตอรี่ไม่พอนะครับ ก็ต้องพกตัว magnetic เพิ่มด้วยนะฮะ แบตเตอรี่นะครับตัว Open Run Pro ตัวนี้เนี่ยก็แบตอย่างที่บอกครับ อยู่ได้ 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มากกว่าในรุ่นก่อนๆนะครับเป็นไงนี่ ชึบๆนะฮะแล้วก็ชาร์จนะครับใช้เวลาชาร์จทั้งหมดนะครับจาก 0 ถึง 100 นะครับอยู่ที่ 1 ชั่วโมงนะครับในขณะที่ Open Run นะครับอยู่ที่ชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็ Open Move ใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะครับ ระบบชาร์จเร็วนะครับอย่างที่แจ้งไปครับชาร์จ 5 นาทีใช้ได้อยู่ประมาณ 1.5 หรือชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะครับในขณะที่ตัว Open Run เนี่ยเขาก็จะมา จะใช้เวลานานกว่านะครับคือใช้เวลาอยู่ที่ 10 นาทีนะฮะส่วน Open Move นี่คือไม่มีระบบชาร์จเร็วนะครับ ชื่อ นี่ไหนแตกต่างกันอีกอ่ะก็ประมาณนี้นะครับที่แตกต่างกันหลักๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวที่เป็นแอปพลิเคชันบ้างละกันนะฮะเผื่อใครที่มาดูย้อนหลังอะไรงี้นะฮะจะได้รับชมกันได้ด้วยนะครับว่าเฮ้ยตัวแอปเขาทำอะไรได้บ้างนะฮะ แป๊บนะ ถ้ามีคอมเมนต์อ่านให้ด้วยนะ โอเค เริ่มต้นนะครับ แน่นอนว่าเราก็ จำเป็นมาก ๆ เลยนะครับ ที่จะต้องดาวน์โหลดตัวแอปก่อนนะฮะ เข้าไปที่ Play Store หรือว่า App Store ก็ได้นะครับ แล้วแต่ระบบปฏิบัติการที่ใช้อยู่นะ ก็พิมพ์ไปเลยครับว่า Shokz นะฮะ ชึบนี่ก็จะเจอแอปหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ให้ทำการดาวน์โหลดมาให้เรียบร้อยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยก็พอเราเชื่อมต่อบลูทูธอะไรเสร็จปุ๊บก็เปิดตัวแอปขึ้นมานะครับ นี่เขาจะเข้ามาสู่หน้า แดชบอร์ดนะครับของตัวแอปพลิเคชันเขานะฮะก็จะเห็นเลยครับว่ามีเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่โชว์ด้วยนะครับ แล้วก็ที่หน้าแรกเนี่ยนะฮะก็จะมีในส่วนของตัว EQ mode ให้เลือกปรับได้นะครับ2แบบก็คือ Standard ก็คือฟังแบบปกติไปเลยนะครับ ส่วน Vocal เนี่ยจะมีจุดเด่นอยู่ที่เขาจะ boost เสียงนักร้องนะครับ ให้มันดังขึ้นนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะช่วยให้เวลาที่ เราไปอยู่ในที่ที่เสียงดังมากๆนะฮะระหว่างที่เราฟังเพลงอยู่อะไรเงี้ยพอเจอเสียงดังมากๆปุ๊บ เสียงเบสอ่ะมันไม่หายหรอก แต่เสียงนักร้องเนี่ยมันจะเบานะครับ เราก็มาทำการ เปลี่ยน EQ mode นะให้เป็น vocal นะครับเขาก็จะ ได้ในเรื่องของเสียงร้องที่มันดังขึ้นชัดขึ้นนะครับ ตรงนี้เนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์มากๆเลยนะ เพราะว่า ทางแบรนด์เขาเองก็น่าจะทราบนะครับ ว่ามันก็มีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันนะ บางทีเวลาเราเอาไปใช้งานในที่สาธารณะอะไรเงี้ยนะครับ อยากจะให้เสียงร้องมันดังขึ้นเนี่ยรอบนี้เขาก็ใส่มาให้นะครับ เรียบร้อยเลยนะครับ Multi Point Pairing นะครับผมก็เป็นการเชื่อมต่อกับตัวอุปกรณ์เครื่องที่2นะครับ เครื่องแรกโดยปกติเนี่ยเราก็มักจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนอยู่แล้วเนาะ เวลาที่เราจะเชื่อมต่อเครื่องที่2นะครับ อย่างเช่นตัวแท็บเล็ตนะครับโน้ตบุ๊กต่างๆนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนเขาได้เลยนะครับ เนี่ยเขาก็จะบอกให้เราทำการเปิดบลูทูธอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เขาจะให้เราเลือกเลยนะครับว่าเราจะเชื่อมกับตัวที่2หรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ยากไม่ยากนะฮะตัวนี้ ส่วนต่อมานะครับ ก็เวลาที่เราเล่นเพลงเนี่ยเขาก็จะ มีเป็นปุ่มให้กดตรงนี้เหมือนกันนะเผื่อบางทีเราขี้เกียจที่จะกดที่ตัวหูฟังใช่ไหมเผื่อบางทีมือเราเปียกเหงื่ออยู่อะไรเงี้ยเรามากดที่ตัวสมาร์ทโฟนแทนก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็มีให้เลื่อนนะครับ ปรับระดับส่งระดับเสียงอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ถือว่า ค่อนข้างสะดวกนะ ต่อมานะครับ ก็จะมีเป็นฟันเฟืองตรงนี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องของการ setting นะครับ ก็จะมีเดี๋ยวนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่มีเสียงพูดนะครับ ซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยเราก็ใช้เป็นภาษาอังกฤษกันอยู่แล้วเนาะ ก็เลือกไปนะครับผม เป็นเสียงพูดของระบบนะ นอกจากนี้นะครับก็จะมี แป๊บหนึ่ง นี่เปิดอยู่หรือเปล่า โอเค อ้าว ดับ เดี๋ยว ดับเฉย เอาใหม่ <laughs> อ๋อ ลืมไปถ้าเปิดบลูทูธไว้ด้วยใช่ไหมมันจะดับ ลืม อ่ะ เอาใหม่ ช็อกเลยนะฮะ
ช็อกเลย
อ่ะ connect ไป โอเคนะครับ ในตรงนี้ setting นะ เมื่อกี้มี ภาษาในแอปนะครับ ก็หลักก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะครับ มีอัปเดตเฟิร์มแวร์นะฮะ เวลาที่มีเฟิร์มแวร์อัปเดตขึ้นมาเนี่ยนะครับ เราก็สามารถอัปเดตผ่านตัวแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ กด update now นะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเขาก็ต้อง ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ต้องมีแบตอยู่ที่ 30% ขึ้นไปนะครับ ส่วนตัวหูฟังเนี่ยแบตเตอรี่ต้องมากกว่า 50% ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยต้องเชื่อมต่อกับตัวแอปอยู่ตลอดเวลานะครับ นั่นก็หมายความว่าเราต้องเปิดตัวหน้าแอปทิ้งไว้หน่อยละกันนะครับผม ชืบ แล้วก็ มี user guide ให้ดูนะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ Reward Survey คืออะไร กดเล่นดูซิ ไม่มา ไม่เป็นไร เอาไว้ก่อน ติดไว้ก่อน <laughs> โอเค นอกนั้นก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวแอปพลิเคชันนะครับ ก็ถือว่าช่วยอำนวยความสะดวกเราได้อีกเล็กน้อยนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ แต่ผมชอบมากๆเลยก็คือในเรื่องของตัว EQ ที่เพิ่ม boost เสียงนักร้องขึ้นมานะครับ ตรงนี้ทำให้เราอยู่ในสถานที่ที่มีเสียงรอบข้างดังๆเนี่ย ก็ยังสามารถฟังเพลงแล้วได้ยินเสียงร้องอยู่นะครับ สำหรับในรุ่น Openrun Pro ตัวนี้นะครับ ก็มีสินค้านะครับ พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะแวะเข้ามาซื้อได้นะครับ หรือจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เช่นเดิมนะครับ ราคาก็อยู่ที่ 6,690 บาทเท่านั้นครับ เอาละครับผมก็เป็นการ อะไรนะ ตัวนี้เหรอ demo เดี๋ยวน่าจะมีที่สาขาพารากอนนะครับ เดี๋ยวยังไงให้ โทรสอบถามที่หน้าร้านก่อนละกันครับ ถ้าหากว่าจะแวะเข้าไปนะครับเผื่อว่า demo ยังเดินทางไปไม่ถึงนะฮะ ตอนนี้สินค้าก็เพิ่งเดินทางเข้ามาฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาหูฟังที่เอาไว้ออกกำลังกาย หรือว่าเอาไว้ใช้งานในออฟฟิศเพื่อให้ได้ยินเสียงรอบข้างนะครับ ไม่อยากจะให้ตัวเสียงเนี่ยมันเล็ดลอดออกไปด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถช่วยป้องกันตรงนี้ได้ดีนะครับ ฝากเอาไว้แล้วกันนะฮะสำหรับ แบรนด์ Shokz นะครับ Openrun Pro นะครับผมวันนี้ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมกันนะครับ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ วันนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ